ศูนย์เครือข่ายด้านการประมงที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับปี 2567 ของนายฉอ้อน ศรสุรินทร์ ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ ผมนายฉอ้อน ศรสุรินทร์ เป็นศพก.ศูนย์เครือข่าย ด้านการประมงปีพุทธศักราช 2562 อยู่บ้านเลขที่ 30/2 หมู่ 6 ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะนี้เรามีพื้นที่อยู่ 34 ไร่ แบ่งเป็น พื้นนา 30 ไร่ ส่วนที่เหลือเป็นบ่อปลา เพาะอนุบาลและก็เลี้ยงสัตว์ปลาใหญ่ ตามไซส์ ตอนนี้เป็นการเพาะ ขยายพันธุ์ปลายี่สก ก่อนจับ แม่ปลาขึ้นมากับพ่อปลาขึ้นมาเพื่อ ให้ฟักไข่ด้วยกัน อันนี้ อ่างละ1ตัว แม่1ตัวกับตัวผู้2ตัว อันนี้เป็นลูก1วัน ซึ่งออกจากไข่แล้วได้1วัน จะเห็นจำนวนปลาเยอะแยะ ส่องจะเห็นจาก แก้วตัวเล็กๆ อันนี้อายุได้1วัน วันที่2เราก็จะเริ่มให้ ไข่แดง เพราะว่าตอนนี้ยังกินไข่แดงไม่ได้เพราะยังมีอาหารอยู่ในท้อง กระเพาะ หลังจากนี้อีก3วันเราก็จะลงบ่อดิน เพื่ออนุบาลต่อ ทำไซส์เพื่อส่งให้กับลูกค้า นี่ปลาตะเพียนลูกปลาตะเพียนอายุได้ประมาณ 25 วัน ยังไม่เห็นตัวเท่าไหร่หรอกกำลังใส นี่ปลาตะเพียนอายุ1เดือนครึ่งนี่ปลาบ่อปลาสวาย ไซส์เล็ก กำลังทำไซส์ไว้ อันนี้คือบ่อปลานิล อันนี้เรามาให้อาหารปลานิล ลงจากไซส์1บาทขนาดนี้ก็5ตัว6ตัวโล ผมจะถ่ายไซส์ให้ดู ไซส์5ตัว6ตัวโล นี่บ่อปลาใหญ่ทำไซส์ได้แล้ว เปิดให้ นักตกปลามาตก วันละ300ปลาได้หมด ก็ออกได้หมด แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคล เราจะมีปลาสวายปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สกปลาจีน ปลาบึก ปลาบึกมีแต่ห้ามออก บ่อปลานิล บ่อแม่ปลาเพาะแม่ปลาเพาะปลาเพื่อ ให้มันไข่เองธรรมชาติแล้วเราก็ เอาลูกมาขาย ตามไซส์ ไปดู สายปลาที่เรากักไว้ เพื่อลงตลาด ลูกค้าไปเลี้ยงต่อกระชังนี้ปลาได้ไซส์หมดแล้วที่จะ รอลูกค้ามาซื้อไปเลี้ยงต่อ ไซส์ตัวละบาท กับ80 ตังค์ มีไซส์เล็กสุดคือ50 ตังค์ จะมี3ไซส์อยู่ด้วยกัน นี่ปลาตะเพียนครับ นี้ส่งก็50 ตังค์ ไซส์50 ตังค์มี3ไซส์50 ตังค์80 ตังค์1 บาท อันนี้บ่อปลา20พร้อมที่จะขายแล้ว ได้ไซส์ประมาณ 3-4 เซน80 ตังค์1 บาท นี้บ่อปลาตะเพียน ไซส์หมด เตรียมออกตลาดได้แล้วครับ ให้ลูกค้าเลี้ยงต่อ อันนี้งบประมาณที่ได้รับจากกรมประมง ซึ่งปีนี้ได้12,000ก็นำไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มออกซิเจนปลา2 ตัว กับถังออกซิเจน เพื่อจะอัดออกซิเจนให้ปลาลูกค้า อันนี้เป็นอาชีพหลัก ที่เราเลี้ยงปลา และเพาะพันธุ์ปลาขายให้กับลูกค้า ซึ่งมีรายได้ โดยเฉลี่ยปีนึงหลายแสน ส่งลูกเรียนได้จบปริญญาทุกคน เพราะฉะนั้นการเลี้ยงปลา ไม่ว่ามากหรือน้อยอยู่ที่ความตั้งใจ จะประสบความสำเร็จ ในชีวิต ความสุขสบายนั้นหายาก แต่ความสุขในใจนั้นหาง่าย